นะคะ ใครอยากได้ให้ตุ๊กใส่ประแจให้บอกตุ๊กเด้อ ตุ๊กใส่ประแจนะ เอ่อ ถ้าถ้าบอกตุ๊กเพราะว่า เอ่อ ถ้าตุ๊กใส่ประแจแล้วอะ มันจะคอมเมนต์หลังบ้านของตุ๊กไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนๆจะฝาก เอ่อ จดหมายน้อยไม่ได้ นี่เพื่อนๆรู้ไหมอะไรนี่ อันนี้ตุ๊กปลูกเองนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ เปราเมโล เปราเมโล มันจะรสชาติเหมือน เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เรียกไม่เป็นอ่ะ แต่ว่าตุ๊กปลูกเองนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากๆเลย ไปเก็บมาเย็นๆเลยค่ะ ปลูกเองค่ะ ได้มาหกเจ็ดลูก เดี๋ยวก็สุกอีก เดี๋ยวก็สุกอีกนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติอร่อยมากๆ เราจะเหมือนเราเหมือน เออเหมือนเรากินไอ้นั่นนะเพื่อนๆ อืม นึกนึกชื่อไม่ออก เก่งมากๆจ้าน้องตุ๊กว่างๆ ถัก เอ่อ ไว้งามๆจ้า โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ ตุ๊กจะถักเสื้อผ้าให้น้องหมา แล้วก็ถักให้ เอ่อ ลูกสาว แล้วก็ถักให้ตัวเองนะคะ ก็เนี่ย ก็อยากจะบอกว่า เออ เห็นว่าหน้าตาขี้เหร่ขี้ร้ายข่อยก็ถักเสื้อผ้าใส่เองได้เด้อจ้า อืม คุณปรารถนาหลินสวยค่ะ เนาะ ถักเองเนาะ เออ แม่ แม่สอนมา แม่สอนมา คุณแก้วเก้า สวัสดีจ้า สวัสดีคุณตุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ คุณพิมพ์หัวเราะก้ากาก อีหยังหัวเราะอีหยังคุณพิมพ์ มันเป็นอะไรอ่ะ คุณพิมพ์ คุณปรารถนาหลินหัวใจ เอ่อ คุณพิมพ์ เอ่อ ให้ตัวการ์ตูนมาเอาปูไปสองตัวตุ๊ก คุณปรารถนาหลิน เที่ยงคืนค่ะ ที่ไต้หวัน อ๋อ งั้นนอน งั้นนอน ลูกสาวนอน นอน นอน เวลาต่างกันมากมายเลยอะ ที่นี่บ่ายสาม คุณผิงอัน เพื่อนผิงอัน เพื่อนผิงอัน มาเยอะมาเยอะพี่ตุ๊ก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะผิงอัน เพื่อนสาว <laughs> เพื่อนตัวน้อยๆของตุ๊กมาแล้ว ผิงอัน เอ่อ คุณผัดไทยบอกว่า สวยเต็มดีอยู่แล้วครับ โอ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ตุ๊กอยากใส่ฟิลเตอร์เนาะ เห็นเขาใส่กันน่ะ สวยๆอ่ะ มัน มัน มันใส่แล้วปากมันแดงเกินอ่ะ เลยก็เลยไม่ใส่ อืม น้องนพดล พี่ตุ๊กสวัสดีครับ คิดถึงพี่สาวตัวเอง จนนอนบ่หลับ นอนบ่หลับ ตกใจตื่นมาตีสี่ แม่เสียดายจัง ฮู้ เสียดายจัง น้องนพดล พี่สาวเองมากๆเลยครับ อืม น่ารักมากๆ เอ่อ คุณพิมพ์บอกว่า สวยแล้ว อืม จะสวย จะสวยไปอีกขนาดไหน มันไม่ตุ๊กคุณพิมพ์ตุ๊กเห็นเขาใส่ฟิลเตอร์กันตุ๊กก็อยากใส่ของตุ๊กกันเนาะแต่มันมันหาไม่เจอมันไม่มันใส่ไม่ได้ใส่ไม่เป็นมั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 นคงเป็นที่มือถือของตุ๊กแหละ เนาะ มันมันแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกัน คุณพิมพ์หัวใจกอดๆนะคะผิงอันมาฟังเพลงค่ะ เพลงอีหยังล่ะเดี๋ยวพี่ตุ๊กจะร้องให้ฟังอ่ะ ร้องสดๆร้องสดๆไม่มีดนตรี คุณปรารถนาหลินมีหลายแอปค่ะอ๋อ แอปอะไรบ้างอ่ะพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กใส่ไม่เป็นอ่ะถ้าจะไปเอาแอปอื่นมาน่ะแอปสีดำอ่ะมันมันมันจะติดไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะติดไอ้ตรงเขาเรียกอะไรทำไม่เป็น ทำไม่เป็น อืม พี่เห็นน้องปรารถนาหลินใส่ใส่แอปใส่อะไรสวยน่ารักอะอยากอยากใส่นะความจริงแต่พี่ตุ๊กใส่ไม่เป็น ก็เลยแบบอุ้ยเมื่อวานเมื่อวานใส่ใส่ในคลิปของตัวเองนิดนึงเออแล้วมันปากปากมันแดงปากมันแดงฟันมันแดงไปหมดอ่ะก็เลยไม่ใส่อืม นี่นะคะวันนี้มีผลไม้ในสวนนะคะสดๆจากสวนค่ะผลไม้ นะคะ ผลไม้เด้อเอ่อขอบคุณทั้งสิบเอ็ดไลค์นะคะขอบคุณสิบเอ็ดไลค์นะคะกับเอ่อตุ๊กโปรตุเกสนะคะใครยังไม่รู้จักตุ๊กก็ตุ๊กก็เป็นเอ่อคนโคราชบ้านเองแล้วก็ผสมกับเอ่อบุรีรัมย์บุรีรัมย์เด้อจ้าเพราะว่าพ่ออยู่นางรองแม่อยู่โคราชเด้อจ้าก็ผสมกันพ่อแม่ไป featuring กัน featuring featuring กันแล้วก็ออกตุ๊กมาตุ๊กแกแห้งตุ๊กแกแห้งคน